สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดอยู่สองเรื่องเนาะเรื่องที่หนึ่งก็คือของน้องงูนะและอีกอ่าอีกการหนึ่งเนี่ยจะเป็นในส่วนของเศษแท่งทองนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราคุยก่อนในส่วนของงูเนี่ยไม่มีการันตีนะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับเนื่องจากว่าถ้าผมคำนวณไม่พลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย ระหว่างนี้นะประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าไม่พลาดนะเป็นประมาณนี้แต่ทีเนี้ยมันการันตีได้เอ้ยมันไม่ได้การันตีมันดันสุ่มได้แค่สิบรอบครับถ้ามันสุ่มได้สิบห้ารอบโอเคแต่มันไม่ได้นะแค่สิบรอบเท่านั้นเองเออหลังๆมาจากที่สังเกตเหมือนว่าถ้าตัวละครไหนก็ตามที่มันเพชรสักประมาณเนี้ยอ่า สองพันห้าร้อย หรืออะไรเงี้ยผมเห็นแม่งประจำเลยแม่งมาแบบสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยเหมือนกะให้คุณแบบสุ่มอีกรอบหนึ่งอ่ะอันนี้คือที่ผมเข้าใจนะโอเคเดี๋ยวเราคุยก่อนว่าเอ้ยน้องงูอ่ะจริงๆเนี่ยมันเล่นได้ไหมมันพอได้แบบกลางๆถ้าถามผมนะมันก็ยังกลางๆของมันแหละครับเล่นได้เรื่อยๆแต่มันก็แพ้คิสรุเนาะแล้วก็กับนิกะก็คือเล่นได้เอาง่ายว่ามันเล่นได้อะตอนเนี้ยมันเล่นได้แต่มันเป็นเมย์ไม่ได้ถ้าถามผมเนี่ยเพชรขนาดนี้ อืมคิดหนักว่ะถ้าเป็นผมนะคิดหนักว่ะไม่รู้ดิมัน อืมไม่ถ้าถามผมคือข้ามอะตอบงี้ดีกว่าจบสั้นๆเลยข้ามแถมยิ่งไม่การันตีนะยิ่งไม่ต้องคุยเลยแล้วก็ในส่วนต่อมาในส่วนของแท่งทองครับตรงนี้ผมจะคุยอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเรียกว่าอะไรสำสำคัญก่อนสำคัญก่อนนะก็คือในส่วนของเพชรอ่ะอันนี้แน่นอนแลกไปก่อนเพชรเนี่ยแลกส่วนที่เหลือมาแลกพออยู่ละ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับแลกไปเลยอันนี้แลกไปเลยประเด็นก็คือปัญหาตรงนี้มันไม่ใช่ปัญหาเรียกว่าประเด็นดีกว่า อันนี้สำคัญมากปกติเนี่ยได้โคตรยากเลยนะยากแบบยากจัดๆอะแต่รอบนี้คือเฮ้ยมึงแจกเยอะมากครับคือแจกอะตรงเนี้ยเอาง่ายๆว่าหนึ่งร้อยอะจบเลยหนึ่งร้อยถามว่าเฮ้ยมูลค่าไอ้ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยอะตีเป็นประมาณกี่บาทถามว่าได้จากตรงไหนก่อน challenge และในการเติมด้วยเอ่อตรงนี้ เอ่อตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นป่ะมันได้แค่ห้าเองเห็นป่ะห้าแล้วก็เท่าไหร่อีกสิบเนี่ยผมผมรวมให้ละสิบเท่าไหร่อีก สิบอืมแค่สิบ คิดดูดิแค่สิบอ่ะหมายความว่าอันแค่แค่แค่เศษอันเนี้ยครับมูลค่ามันก็เป็นพันแล้วเกมแจกโคตรเยอะเลยคือผมจะบอกว่าอันเนี้ยสำคัญมากร้อยหนึ่งเนี่ยถามว่าเฮ้ยร้อยหนึ่งมันขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคเผื่อคนมองภาพไม่ออกผมเอ่อเรียกว่าเท่านี้คุณทำบูธสามขั้นสองย้ำถ้าทำขั้นสองนะและผมสมมุติว่าหากวันนี้ผมเล่นเป็นเอาแบบเยอะๆเลย คีสลุ คุณลองดูนะว่าใช้เท่าไหร่ผมดูแต้มของฤดูกาลก่อนนะครับ อันดับร้อยนะต้องดูที่อันดับร้อยนะ ลงมาลงมาโอ้โหสองล้านอะ อ่ะตีเป็นสองล้านแล้วกันสองล้านสี่เพื่อนเพื่อนคิดว่ากว่าจะเล่นได้สองล้านสี่อะนานไหม ต้องเล่นทั้งซีซั่นไม่ว่านะคือเล่นแค่แค่กล่องอะไม่ไม่ได้ด้วยงงอะอย่างอย่างอย่างผมที่ผมเล่นนะปัจจุบันนะครับมีกล่องเล่นมีกล่องเล่น แต่ถ้ามีกล่องเล่นผมบอกเลยนะไม่ไม่ได้ถ้ามีกล่องแล้วเล่นอ่ะอันดับห้าร้อยโอเคได้แต่ถ้า คือมันไม่ได้อ่ะคือคุณต้องเล่นเกินเท่านั้นอ่ะมันมันไม่มีทางเลือกเลยอ่ะเนี่ยมันยากขั้นนี้แหละโอเคป่ะอันนี้หนึ่งร้อยอันหมายความว่าคุณเล่นอย่างเงี้ยไปเลยห้าเดือนก็คือสิบซีซั่นอ่ะ เยอะนะเว้ย เยอะนะ เนี่ยเนี่ยมันคืออันเนี้ยสิบอันน่ะ แต่มันได้ร้อยอันไง คุณแลกเลย แลกได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อันนี้คือที่ผมบอกได้อะนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเอ่อไอเศษไออันเนี้ยถ้าใครแบบบูตตันแล้วจะไม่เอาก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ตันจะเอาก็เอา เพราะเศษแรกอ่ะมันมันก็เยอะแหละ อย่างผมเองก็แลก เพราะผมก็จะทำบูตสามไงใช่ไหม ดังนั้นอันเนี้ยของผมคือทีหลังสุดเลย อันเนี้ยคือสำคัญมากๆนะ แล้วก็เศษอันนี้แม่งก็สำคัญอีก เออ ดังนั้นเนี่ยเอ่อให้ผมเฉพาะเลยว่าแลกอะไรบ้างนะ หนึ่งแลกเพชรก่อน สองแลกอันนี้ต่อ สามครับ แลกเอ่อถ้าใคร บูทยังไม่ร้อยหรือว่าสามดาวยังไม่ร้อยทุกตัว คุณก็แลกอันนี้ไปเลยเนาะ และอันนี้คืออันสุดท้ายแลกยาวๆเลย ยาวๆเลย เอาเอาให้เยอะ เอาให้เยอะที่สุด แล้วก็อันดับต่อมาครับเอ่อที่เราจะคุยต่อในส่วนของอันนี้ เมื่อสถานะเป็นหินสร้างความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเฮ้ยน้องงูใส่ได้ไหม ผมก็บอกว่าเอาว่าเหรียญนี้ใส่ตัวไหนดีกว่า น้องงูใส่ใส่ไม่เหมาะนะ ไม่เหมาะไม่เหมาะ ถ้าเอาใส่แล้วแบบดีจริงๆเนี่ย ถ้าถามผมนะ ก็คือมันมันเป็นโบอาครับ โบอาน้ำเงินเลยอ่ะ มันมีมีแค่นั้นจริงๆ ตัวอื่นคือไม่มีแล้ว มันมันไม่มีตัวอื่นที่เป็นทางเลือกเลย แค่โบอาน้ำเงินเท่านั้น แล้วคุณจะเอามาเล่นแผ่นนี้คุณก็สามารถเล่นได้ เพราะว่าคุณสามารถ skill ใส่กราฟตายได้ คุณสามารถขัดคิสรุได้ แต่ผมบอกกันนะว่ามันก็กลางๆนะ แล้วก็ถามว่าเฮ้ยซัตเทิลเนี่ยคุณก็ตีระยะไกลก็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 โอ้โหก็แรงอยู่นะ <laughs> ก็แรงนะ แต่มันไม่ได้นับหินไง ดังนั้นหมายความว่าไอ้พวกตัวละครที่กันสถานะเนี่ยมันเยอะ พอมันเยอะมันเลยอาจจะไม่เหมาะ ชัดเจนนะ ดังนั้นเนี่ยผมจะตอบว่าถ้าคุณใส่หินน่ะ คุณใส่แบบนี้ดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นการการันตีแน่ๆละ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ อย่างเงี้ยดีกว่า ผู้กินผลไม้ปีศาจไปเลย เพราะว่าเหรียญนี้มันไม่ใช่แค่โบอาอ่ะวันนี้คุณอาจจะไม่เล่นคิสรุไม่ก็ได้ชอปเปอร์ก็ได้ ตัวไหนก็ตามที่กินผลไม้ปีศาจคือแรงขึ้นหมด โดยที่เราไม่ต้องแคร์ว่าเอ้ยอีกฝ่ายอ่ะมันจะกันสถานะไหมหรือว่าไม่กันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากให้เข้าใจว่าเหรียญนี้ไม่ต้องแลกนะครับ เพราะไม่ได้มีความจำเป็นเลย ถึงแม้ว่าวันนี้คุณอาจจะได้ใช้ แต่ผมก็จะบอกว่า ให้ผมเอ่อสรุปเหมือนกับไอ เหรียญ เหรียญไฟท่วม สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออเหรียญไฟท่วม สิบเปอร์เซ็นต์ สามเหรียญคือสามสิบคุ้มเนาะ แต่บางตัวมันกันสถานะไง เข้าใจป่ะพอมันกันอ่ะจากสิบมึงมึงก็จะไม่ได้ละ ดังนั้นถ้าเราใส่อย่างเงี้ยไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบพวกกินผลไม้ปีศาจคือมันได้แน่นอน ถ้าถามผมเนี่ยใส่อย่างนั้นดีกว่านะครับโอเคก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้นะจากที่บอกครับคุยกันสองเรื่องเนาะหนึ่งน้องงูเป็นผมข้าม ข้ามเลยยกเว้นว่าเพชรพอจะเอาก็เอาเหอะแต่ อีกใหม่จะมาอยู่แล้วนะ <laughs> คือจะมาแล้วอะเอาตัวใหม่ดีกว่าไหมแต่เป็นซับไม่ได้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้โอเคนะหวังว่าจะสรุปทุกเรื่องให้ไปหมดแล้วเด้อ